และนี่ก็คือบทสรุปของรองเท้าวิ่ง Racing Flat เหรอวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2 ลองวิ่งของรองเท้า เรียกว่ารองเท้า Racing Flat ไหมหรือว่าเป็นรองเท้าแข่งอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันครับเป็นผมอยากเรียกเขาว่าเป็น Super Shoes อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ อาจจะแตกต่างจาก Super Shoes ทั่วๆไปในตลาดนะครับก็ได้มีโอกาสเอาไปทดลองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็คงได้เห็นนะครับว่าคู่นี้นะครับ คืออะไร New Balance Sc Pacer V2 นั่นเองนะครับถ้าคนที่ติดตามผมเนี่ยหลังจากที่ได้มานะครับ ผมเอาไปลงรายการก็คือ Nomizu นะครับ KMS 5,000 Time Trials นะครับก็ได้ New PB นะได้ New PB ของระยะ 5K มานะครับก็ 29 เท่าไหร่ไม่รู้ว่าเกือบนะเพราะว่าลงเป็นซับ30 ไว้นะครับก็เกือบไม่รอดเหมือนกันแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยคู่นี้นะครับก็ถือว่ามีประวัตินะ ถ้าใครสนใจก็ถือว่า <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเล่าก่อนโอเคก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับเริ่มจากความเขาเรียกอะไรการเดินก่อนการเดินนะครับสวมใส่การเดินเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นรองเท้าที่นุ่ม เวลาเดินหรือว่าผมพูดรวมไปถึงตอนวิ่งช้าๆด้วยนะครับคู่เนี้ยโฟม FuelCell นะครับ FuelCell ตัวเนี้ยคือนุ่มเลยมันเป็นโฟมรุ่นเดียวกับSC Elite V4 นะครับเพียงแต่ว่า มันจะบางกว่านะครับเพราะฉะนั้น SC Elite เนี่ยมันก็จะนุ่มอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าใครเคยใส่แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่านุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มเลยเดินคือนุ่มสบายเลยนะครับที่สำคัญคือด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีอาการเท้าแบนเท้าล้มนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ ความมั่นคงสูงเลยนะครับสังเกตว่าตรง พื้นรองเท้าฐานรองเท้าเนี่ยครับมันมีความกว้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงแล้วลงได้เต็มเท้านะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าดู ไม่รู้จะเห็นปะนะจุดเวลาเนี่ยผมลองให้ดูนะครับสมมุติว่าเราเดินแล้วเราจะล้มในใช่ไหม เท้าเราจะพลิกเนี่ย มันเหมือนมีตรงเนี้ยค้ำไว้อะครับไอ้ตรงที่มันออกแบบลวดลายเป็นเส้นเนี่ย ไม่ได้ออกแบบผมว่าไม่ได้ออกแบบเอาสวยเอาโฉบเฉี่ยวอะไรอย่างเดียวนะคือมันเสริมสร้างความมั่นคงด้วยมันพลิกยากครับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแกนครับแหมลุกนิดหน่อยตรงนี้จะเป็นแกนเหมือนประคองเท้าเราไม่ให้ล้มนอกล้มในเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความมั่นคงได้ดีนะครับคนที่มีอาการเท้าล้มถ้าล้มไม่มากผมว่าไม่มีปัญหาเดินได้วิ่งช้าได้วิ่งช้านี่คือสบายๆเลยครับนุ่มเบานะครับแล้วก็สามารถยกเท้าได้ง่ายนะครับวิ่งช้าๆถามว่าวิ่งได้ไหมได้นะก็ถือว่ามีความมั่นคงสูงเลยนะครับ พูดไปแล้วเนอะเดินช้า เดินหรือว่า วิ่งจ็อกกิ้งวิ่ง easy pace ช้าๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ขณะที่ทำความเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ความเร็วขึ้นมาของผมเอาสัก pace 6แล้วกัน 6 6 ครึ่งนะครับ ก็ ถือว่าสนุกครับ เป็นรองเท้าที่ยังคงถ้าวิ่งประมาณเนี้ยนะยังคงนุ่มอยู่ครับ เป็น character นุ่มนำนะครับ นุ่มนำซึ่งตัวแผ่นเนี่ย Energy Arc อ่ะมันไม่ได้ถึงกับแข็งมากด้วยครับ มันเลยทำให้การวิ่งเนี่ยรู้สึกว่านวลสบายเท้านะครับ เป็นรองเท้าที่ stack height ไม่ได้สูงนะครับ โดย stack height เนี่ยก็คือด้านส้นเท้า 35 นะครับ ด้านหน้า 27 drop 8 นะครับ สังเกตว่าด้านหน้าเนี่ย จะไม่ได้หนานะครับ 27 นะครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าวิ่ง super shoe อื่นๆเนี่ยก็คือเตี้ยกว่านะครับ เพราะนั้นมันก็เลยถูกจัด category เป็นรองเท้า Racing Flat นะครับ แต่ย้อนกลับมาเมื่อวิ่งในย่านความเร็วแบบ เร็วขึ้นมาหน่อย 6 6 ครึ่งนะครับ ซึ่ง ผมลองวิ่งแล้วก็ยังสบายครับ เป็นรองเท้าที่วิ่งสบาย เพราะว่ามันนุ่มนำนะครับ แล้วก็มีแรงเด้งส่งนะครับ มีแรงเด้งส่ง มีแรงกดส่งไปได้แบบสนุกนะครับ รองเท้าคือถึงแม้ว่ามันจะ drop 8นะครับ แต่ ผมว่ามันไม่ได้กลิ้งกระดกมาก เพราะว่าโฟมด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้หนา แล้วก็ เขาเรียกว่าไง มันมีความนุ่มยุบนิดนึงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้มันจะออกเป็นแนวไหลๆไหลๆนะครับ เด้งไหลๆไปนะครับ ก็วิ่งได้นะ ทีนี้พอมาในย่านความเร็วที่แบบ เอาง่ายๆ ความเร็วแบบ pace interval ผมแล้วกันเนาะ interval หรือว่าแบบ pace ที่เอาไปลงโนมิซูนมาวิ่ง pace 5อย่างเงี้ยครับ วิ่ง pace 5 520 530 เนี่ย สนุกเลย รองเท้าคู่นี้นะครับ หรือวิ่งเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ มันสนุกนะ มันเป็นรองเท้าที่เป็นนุ่มเด้ง ตบเด้ง ตบเด้ง มันจะไม่เหมือนแบบรองเท้า racing fit ในตลาด เอ้ย racing fit racing flat ในตลาดทั่วๆไป อย่างเมื่อก่อนที่ผมใช้แบบพวก ASICS Sky Sensor Japan เนี่ยนะครับ อันนั้นคือ Racing Flat จริงๆ ตบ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 จนตะคริวขึ้นเลย ตอนนั้นเอาไปวิ่งบางแสน21นะครับ แต่ตัวนี้มันยังนุ่มอยู่นะครับ แล้วมันจะเจออาการยุบก่อนครับ ถ้าวิ่งเร็วนะสำหรับผมไม่รู้ว่าในมุมมองของนักวิ่งที่ วิ่งเร็วๆ เป็น elite หรือว่าไม่ต้อง elite ก็ได้ครับ เป็นนักวิ่งที่วิ่งเร็วหน่อย วิ่ง pace race ประมาณ 4 4 ครึ่งอะไรเงี้ยจะรู้สึกยังไงนะ แต่ pace race ของผมเนี่ยสมมติ 5K เนี่ยผมก็จะพยายามวิ่งให้ประมาณ 520 530 เนี่ย มันรู้สึกว่ามีอาการยุบตัวครับ เจออาการยุบตัวหน่อย แต่ว่ามันไปเร็วนะ คือโฟมมันนุ่มเด้ง แล้วก็ตัวแผ่นเนี่ย Energy Arc มันใหญ่ แล้วแผ่นมันผมว่ามันมีการงอตัวได้ดีครับพอกดปุ๊บมันเด้งเนี่ย ผมกดให้ดูไหมกดเห็นปะกดปุ๊บมันเด้ง กดปุ๊บมันดีดออกไปเงี้ย เออ ปั้งปั้งออกไปนะครับ มันก็เลยทำให้เร่งความเร็วได้ดีครับ เร่งความเร็วแล้วก็ยังสบายด้วยนะ เป็นความเร่งที่แบบเร่งขึ้น แต่ก็ยังความสบายอยู่มัน ไม่รู้สิผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมวิ่งแล้วไม่รู้สึก feel ground เท่าไหร่อะครับ ไม่รู้สึกว่ามันเท้าเราสัมผัสพื้น อย่าง Rebel V4 เนี่ยยังรู้สึกว่าพอวิ่งเร็วๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเท้าเนี่ยเจอพื้นนะครับเท้าได้ feeling ground เยอะเลยนะฮะเพราะว่าตัว Rebel อาจจะไม่มีตัวแผ่นด้วยแต่ตัวเนี้ยเหยียบไปยังไงก็ไม่เจอครับผมรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนถึงพื้นอะถึงแม้ว่า stack เนี่ยมันจะ27เองด้านหน้า นะด้านหน้า27และนุ่มด้วยอ่ะแต่ว่ามันวิ่งแล้วสบายครับเร่งเร่งเร่งไปได้เรื่อยๆสนุกเลยนะครับแต่ทีนี้พอถึงจุดจุดหนึ่งสำหรับคนที่วิ่งไม่ได้เร็ววิ่งไม่ได้แข็งแรงนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเจออาการแบบหรอยครับขาหรอยเริ่มหมดแรงเวลาเราต้องวิ่งยาวๆวิ่งความเร็วกว่าปกติของเราแล้วก็วิ่งเป็นระยะทางเนี่ยพอขาเราเริ่มหมดแรงอ่ะผมรู้สึกว่ามันถีบไม่ขึ้นครับ มันรู้สึกว่ามันอาจจะต้อง firm กว่านี้นิดนึงแต่อันนี้คิดแทนนะคิดแทนนักวิ่งที่แบบซิ่งๆนะครับถ้าสมมุติว่าวิ่ง pace 4 4ครึ่งแล้วก็ไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับหรือว่า ต่อให้วิ่ง pace 5ครึ่งก็ได้แต่ว่าวิ่งได้เรื่อยๆแบบอย่างผมยกตัวอย่างอย่างนักวิ่งที่แบบวิ่ง 10K sub 1เป็นขนมขนมเงี้ยครับ530 545วิ่งได้สบายๆเนี่ยผมมองว่าก็ดีนะแต่คือ10 sub 1ที่เป็น 10K ของผมมันยังไม่ได้ไงมันยังไม่ได้สบายมันต้องเค้นสุดๆอ่ะขนาด 5K อ่ะ 5K sub 30ผมยังต้องเค้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันเวลาจังหวะที่มันหมดอ่ะครับมันจะเริ่มรู้สึกว่าหรอยรู้สึกว่ารองเท้าเริ่มยุบเกินไปแล้วนะครับเริ่มยุบแล้วพอถีบแล้วฉันเริ่มรู้สึกขาเราไม่มีแรงที่จะยกที่จะถีบต่อมันก็เลยรู้สึกว่าเด้งน้อยไปหน่อยจริงๆอ่ะรองเท้ามันดีดเด้งมันนุ่มเด้งเยอะนะแต่ต้องมีแรงพอที่จะถีบเขาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ งงไหม ไม่รู้จะพูดยังไงนะพูดแบบอารมณ์ล้วนๆเนี่ยก็อาจจะวกไปวนมานะแต่เอาเป็นว่าขาแรงผมว่าดีแต่ถ้าขาหรอยเนี่ยมันอาจจะยุบเกินไปนิดหนึ่งนะครับมาถึงข้อที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับเจ้าตัว sc pacer v2 นะครับอันดับแรกเลยก็คือ ดีไซน์ครับหน้าตานะ คือเป็นรองเท้าที่แบบอ่ะดูก่อน คือเป็นรองเท้าที่แบบคันมานานมากนะคันมานานนะครับก็ กว่าจะได้มานะก่อนจะได้มาคือเห็นแบบโอ้โหหลายช่องเลยไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่ม Runner Journey นะครับพี่นุกมนุษย์ตะขาบเจเจรันนะครับที่แบบ โอ้ย คืออดทนกับมันมากอ่ะคือหน้าตามันดีแต่ว่าที่ยังรออยู่เพราะเรื่องอะไรครับก็เดี๋ยวไปดูเรื่องข้อที่ไม่ชอบแล้วกันนะครับหน้าตาดีครับสวยแล้วก็สีนี้ด้วยนะสีขาวแล้วก็สีทิวใช่ไหมสีเขาเรียกอะไรเขียวน้ำทะเลอ่ะ สวยงามครับ ดีไซน์ New Balance ของปีนี้ผมว่าดีอ่ะใส่เดินเที่ยวได้ด้วยอ่ะสามารถใส่ไปเที่ยวคู่เดียวก็ได้นะ ใครที่แบบชอบ Rebel นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร character ของรองเท้าสายซิ่งนะของ New Balance อ่ะตระกูล Fuel Cell อ่ะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้หมดเลย เพราะงั้นหน้าตาดีครับ สามารถใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดยังได้เลยนะ ใส่ไปได้แล้วก็เอาไปวิ่งด้วยก็ได้นะครับ แล้วมันเดินง่ายไง มันไม่ได้สูงมากเหมือน Super Shoes เหมือน SC Elite อะไรเงี้ยครับที่มันจะสูงๆหนาๆเทอะทะหน่อย แต่ตัวเนี้ยมันคือแฟลตๆบางๆ สวยงามนะ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คืองานประกอบ New Balance ขึ้นชื่อครับไว้ใจได้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องกาวรอยเย็บต่างๆ แล้วก็วัสดุที่ใช้ประกอบดีมากนะ วัสดุ mesh เนี่ยโอ้โห วัสดุดูดีนะครับ บุข้างในเนี่ยก็เป็นบุด้วยลักษณะเหมือนกำมะหยี่ครับทำให้มันดูมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวโฟมต่างๆเนี่ยโอเคทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ชอบ ข้อต่อไปก็คือเรื่อง ความบางเบาใส่สบายของ upper ครับ upper แบบนี้คือดีงามนะ เป็น upper mesh ชั้นเดียวแล้วก็เจาะรูตะข่ายแบบบางๆเลยอะ บางๆเลยนะครับ แต่ว่าใส่สบายมากๆ ระบายอากาศได้ดีแบบสุดๆนะ คือดีกว่านี้ก็ต้องไม่ใส่แล้วอะ <laughs> ถ้าดีกว่านี้ก็ต้องเป็นรองเท้าคีบรองเท้าหูหนีบแล้วอะ <laughs> คือมันบางเบาแล้วก็เจาะรูระบายอากาศได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะให้ feeling รู้สึกนุ่มสบาย หมายถึงตัว upper ก่อนนะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ toe box ก็คือพอดีกว้างนั่นเองนะ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือการล็อกข้อเท้าครับ การล็อกกระชับข้อเท้าทำได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะร้อย runner loop ไม่ได้เพราะว่าเชือกมันสั้น นี่ เชือกเหลือแค่นี้ยังไม่ได้ร้อย runner loop นะ เชือกเหลือแค่นี้จะเอาอะไรไปร้อยใช่ไหมแต่การล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยไล่เชือกอะไรกันต่างๆ ขึ้นมาแล้วก็ทำได้ดีครับ เอาอยู่เลยนะ แต่ก็ต้องใส่ตรงไซส์ซึ่งเดี๋ยวจะมีข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องความนุ่มครับ ความนุ่มบวกกับความเด้งของเขานะครับทำได้ดี คือโฟม FuelCell โดยเฉพาะ FuelCell ที่เป็นแบบโฟม Pebax ล้วนๆอย่างเงี้ย เป็นโฟม Pebax ล้วนๆเงี้ยคือ character คือนุ่มเลย นุ่มแบบนุ่มนำเลยนะ นุ่มแบบชัดเจนแบบไม่ต้องมาสงสัยเลยว่า เอ้ย แบบนี้มันนุ่มหรือมันแน่นวะหรือมัน firm วะไม่ต้องสงสัยครับโฟม FuelCell Pebax นี่คือนุ่มครับ นุ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความสบายโดยเฉพาะคนที่วิ่งไม่เร็วอย่างผมอะวิ่งช้าๆ วิ่งชิวๆนะครับ วิ่งซ้อมอยู่ที่บ้านก็7 7ครึ่งนะครับ วิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยไป race ก็6ครึ่งอะไรเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าสบายสำหรับคนที่ติดนุ่มนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบ firm เลยนะสำหรับผมนะเพราะมันจะเจอการยุบ มันเป็นรองเท้าที่นุ่มสบายและอีกข้อหนึ่งที่ชอบก็คือให้ความมั่นคงดีนะครับ ให้ความมั่นคงดีก็จะด้วย ตัว stack ที่มันไม่สูงมากนะครับส้นเท้า 35 ด้านหน้า 27 ไม่สูง แล้วก็ ออกแบบมาให้ช่วงพื้นเท้าเนี่ยมันมีความกว้างนะครับ แล้วก็ลงได้เต็มเท้านะครับ บวกกับดีไซน์เขาเนี่ยไม่ได้ทำให้สวยอย่างเดียว ผมเชื่อว่ามันช่วยประคองเท้าเราด้วย เพียงแต่ว่า ยังไงก็ตามอะครับ รองเท้าที่เป็นสายแข่งสาย racing อะมันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อรองรับอาการเท้าล้มอยู่แล้วนะครับ แต่กำลังจะบอกว่า New Balance Sc Pacer V2 เนี่ยสามารถประคองอาการเท้าล้มได้เป็นอย่างดี แต่ต้องไม่ได้ล้มเยอะจัดนะ ผมไม่ได้ล้มมากก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหานะ ตอนเดินมันอาจจะมีอาการแบบเหมือนจะบิดบ้าง ซึ่งมันเป็นอาการธรรมชาติของคนเท้าล้มครับ แต่เวลาวิ่งออกไปแล้วเนี่ย ลงสักกลางเท้าหรือปลายเท้านะ ไม่มีปัญหาเลยนั่นเองนะครับ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับก็คือ มันเป็นรองเท้า ผมก็ยังไม่เชิงไม่อยากจะเรียกมันว่าเป็น racing flat อ่ะ ผมขอเป็น racing shoes ได้ไหม คือ racing shoes เดี๋ยวนี้ คนภาพจำก็คือจะเป็นภาพจำที่หนาๆนะ stack 40 หรือว่า stack อาจจะสูงกว่านั้นไปอีกใน Super Trainer นะครับ 40 45 เนี่ย แล้วก็โฟมด้านหน้าก็ไม่เคยต่ำกว่า 32 แล้วกันนะ เพราะว่าถ้าสมมุติอันนี้ 40 ข้างหน้าก็เต็มที่ก็ 32 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นน่าจะสูงมาก แต่นี่คือ 35 27 มันเลย ถูกจัดไว้ใน category คัน แบบหนึ่ง category ที่เป็น racing flat แต่ผมขอเรียกมันว่า racing shoes แล้วกัน มันเป็น racing shoes ที่มีความแตกต่างครับ เป็น racing shoe ที่มันให้ความ นุ่มเบา แล้วก็รู้สึกว่าบาง มันเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไร เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่เราไม่ได้ค้นพบหรือว่าไม่ได้เจอในรองเท้าแข่งมานานมากแล้วนะ รองเท้าแข่งที่ stack เตี้ยๆบางๆเนี่ย ถ้าเรานึกถึงเมื่อก่อนนะครับ พวก Mizuno Emperor ใช่ไหมครับ พวก ASICS Tartar ASICS Sky Sensor ตระกูล Japan ต่างๆ หรือว่า Pan Predator เมื่อก่อนเนี่ย นั่นแหละคือรองเท้าที่แบบบางๆ Racing Flat ตบปั้งปั้งปั้งไปนะครับ แต่คู่นี้เป็นรองเท้าบางที่แบบแตกต่างครับ มันให้ feeling ที่ไม่สูง ไม่ได้รู้สึกว่าต้องใช้อะไรอะความมั่นคงในการยืนอะไรเยอะนะครับ มันยืนง่ายๆ เตี้ยๆ แบนๆ ติดๆ นะ แต่ว่านุ่มแล้วก็เด้งมากนะครับ เด้งมากนะ ยกเว้นถ้าเรา แบบขาไม่แรงหรือว่าคนที่ชอบ firm ๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันยุบเกินไปนั่นเอง รู้สึกว่ามันขาดความดีดความกลิ้งนะ ถึงแม้จะ drop 8เนี่ย ผมยังมองว่ามันไม่ได้แบบ ผลักกลิ้งอะไรมาก มันจะใช้วิธีไหลๆ ปึ้งปึ้งปึ้งเด้งๆไปมากกว่านะ ข้อต่อไปที่ชอบก็คือเรื่องพื้นครับ พื้นเนี่ยผมว่าเขาตั้งใจมาเสริมสร้างความแข็งแรงเลยนะ ความทนทานเลย เพราะว่าถ้าใครได้ดู inbox อ่ะก็จะเห็นผมให้ดูอีกรอบแล้วกัน คือพื้นเอาโซให้มาหนามาก หนาแล้วก็ให้เต็มด้วยครับ เต็มตรงนี้เลยนะด้านหน้า เว้นตรงกลางนิดนึงแล้วก็แปะตรงส้น ซึ่งเป็นชั้นยางที่หนามากอ่ะ ตรงส้นนี่ผมว่ามีสัก โหเซนอะ มีสักเซนได้มั้งหนาจริงๆด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นในเรื่องอายุการใช้งานทนทานเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะ แล้วก็ความเกาะก็อยู่ในระดับมาตรฐานที่ดีละกันนะไม่ได้ถึงกับแน่นหนึบเหมือนอย่างในตระกูลพวก ASICS Grip Continental ใน G3 ของ Mizuno ใน Puma Grip พวกนั้นจะหนึบสุดนะครับแต่ตัวเนี้ยอยู่ใน รองลงมานิดหนึ่งนะครับรองลงมานิดหนึ่งก็ทำได้ดีกว่าหลายๆยี่ห้อแต่ก็ เพียงพอต่อการใช้งานโดยปกติทั่วๆไปนะครับไม่ได้ถือว่าแบบ แย่ลื่นฉลับอะไรนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ มาถึงข้อที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับผมขอเป็นข้อแรกก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องราคาครับ ราคาป้ายตัวนี้ 8,900 บาทครับ 8,900 บาทก็คือ ผมถึงบอกว่ามันคือราคารองเท้า Super Shoes ครับราคารองเท้า Racing Shoes เลยราคามันเท่ากับ SC Elite V4 นะครับนี่แหละเลยเป็นย้อนไปที่เหตุผลว่าทำไมผมถึงคันแล้วก็คันแต่ต้องคิดอ่ะคันแต่ต้องขอเวลากูหน่อยวะขอเวลากูหน่อยว่า 8-9 พันเนี่ยคือมันคิดว่าแบบเฮ้ย ไหวปะวะ นะราคามันค่อนข้างสูงครับผมบอกเลยราคามันค่อนข้างสูงแต่ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้มานะครับเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้มาแล้วก็สเปคต่างๆนะครับมันคือเป็นสเปคตัวท็อปเลยอะ หรือจะมีใครคิดแบบนี้ไหมผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเล่นๆนะครับบอกว่าเฮ้ยราคาเท่ากันมึงเอา SC ไม่ดีกว่าเหรอคือสเปคเหมือนกันหมายถึงโฟมนะครับหมายถึงแผ่นอะไรเงี้ยแต่มึงได้โฟมเยอะกว่านะได้โฟมมาเยอะกว่าได้ upper ที่แบบหนากว่ามีพูดง่ายๆว่า ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้วัตถุดิบที่เยอะกว่า ผมก็คิดว่าคิดอย่างนี้ได้วะ นึกออกไหม คิดได้วะก็แบบก็อาจจะคิดได้นะมันเลยทำให้ผมแบบวะมีผลเหรอวะนี่ลองกลิ้งเล่นๆ กลิ้งเล่นๆให้ดูก่อนไหม ระหว่างนี้ มันก็มี rocker นิดนึงนะ ราคามันค่อนข้างสูงครับแต่ว่าก็ต้องบอกกันเลยว่าถ้าซื้อ ช่วงที่ผมซื้อเนี่ยมันก็จะได้ส่วนลดใน Shopee ของร้าน Run to Paradise นะครับคู่นี้ซื้อจากร้าน Run to Paradise นะก็จะมีส่วนลดประมาณ 20% นะครับ 20% ก็ได้ประมาณตอนนั้นผมได้มาเท่าไหร่วะ 7,000 มั้ง7,000 ก็ยังถือว่าสูงครับแต่จะบอกว่า ถ้าพอใจอ่ะถ้ามันคือความเพียงพอใจเนอะถ้าราคาประมาณนี้แต่ได้ feeling แบบนี้ครับได้ feeling ที่แบบไม่ได้เคยรู้สึกกับคู่ไหนมาก่อนเลยนะต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นรองเท้าที่ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับรุ่นไหนมาก่อนเลยเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะเทียบกับงานประกอบด้วย feeling ที่ บางเบา นะครับมั่นคงไม่ได้หนาเทอะทะเหมือน Racing Shoe ทั่วไปแต่ดีดเด้งนุ่มส่งอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ คุ้มราคาแล้วกันนะแต่ก็แพงแหละ ข้อต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับอาจจะเป็นเรื่องไซส์นิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องไซส์เนี่ยมันค่อนข้างก้ำกึ่งครับคือ ผมลังเลมากๆตรงนี้เพราะว่า ได้มีโอกาสไปทดลองสวมใส่นะครับ อย่าง Rebel ก็ตาม Rebel V4 เนี่ยผมลองใส่แล้วผมรู้สึกว่าหน้ามันจะสั้นกว่าปกตินะครับ ในตรงไซส์นะ 9US นะครับ 9US ตรงไซส์หน้ามันจะสั้นกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ด้วยความลังเลก็คือด้วยสไตล์รองเท้าอะครับ สไตล์รองเท้ามันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ทำความเร็วนะครับ เป็นรองเท้า Racing Flat เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะใส่ตรงไซส์เข้ามานะครับ มันจะเหลือสั้นกว่าปกตินิดนึงครับ เหลือแบบนิ้วโป้งเบียดเบียดกดกดลงอ่ะ หมายถึงว่าเวลาเราใส่แล้วดันเท้าติดนะครับ นิ้วมันพอดีเลยก็คือสั้นกว่านิดนึง แต่ผมคิดว่าผมเลือกถูก เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเพิ่มไซส์ไปเนี่ย ผมว่ามันจะเหลือเยอะเกินไปที่จะเอาไว้วิ่ง วิ่งแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ข้อเท้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ล็อกกระชับมาก เพราะนั้นก็ใส่ตรงไซส์ได้ แต่ว่ามันจะสั้นกว่าปกตินิดนึง ซึ่ง ผมเลยคิดว่าถ้าวิ่งเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะได้สัก half แล้วกันครับ 21 นะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเจอการนิ้วชนนะครับ ผมวิ่งคู่นี้ยาวสุดผมลองแค่ 10K ครับ ลองแค่ 10K นะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็รู้สึกว่าเลือกตรงไซส์ดีกว่านะครับ เน้นกระชับ เน้นใช้ทำความเร็วนั่นเองนะ ทั้งที่วิ่งไม่เร็วเนาะ ต่อไปที่ควรตั้งข้อสังเกตก็ผูกมาต่อเรื่องเชือกแล้วกันครับ เชือกสั้น สั้นจนที่ไม่สามารถร้อย runner loop ได้เลย ไม่ว่าจะไล่เชือกยังไงก็ตามนะครับ ยกเว้นอาจจะข้ามรูเคยลองแล้วนะ ร้อยแบบข้ามรูขึ้นมาซะหน่อยอ่ะ มันก็ยังรู้สึกสั้นอยู่ดีครับ เพราะว่าถ้าเราไปไล่มากๆเนี่ย ตรงหลังเท้ากลางเท้ามันก็จะแน่นเกินไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเชือกมันสั้นแบบ สั้นจังเลยอ่ะ มันเลยทำให้เป็นอีกข้อหนึ่งที่จำเป็นอาจจะจำเป็นจะต้องใส่ให้ตรงไซส์ครับ ตรงไซส์มันจะสั้นกว่าปกตินิดนึงหมายถึงว่าหน้านะ แต่เชือกมันร้อย runner loop ไม่ได้อะถ้าใส่ยาวหรือว่าเพิ่มไซส์เนี่ยผมว่ากลัวจะมีปัญหานะครับในการล็อกกระชับข้อเท้านั่นเองนะ ข้อต่อไปนะครับที่ควรตั้งข้อสังเกตนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่อง ความนุ่มจนเกินไปสำหรับคนที่ไม่ชอบรองเท้านุ่มๆนะครับสำหรับผมไม่มีปัญหารู้สึกว่าชอบนะ stitch นุ่มนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับยกเว้นอาจจะมีบางรุ่นอย่างเอพารีสเนี่ยก็จะชอบถ้าแน่นก็จะไปอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ใครชอบนุ่มจะชอบเลย แต่ถ้าคนไม่ชอบนุ่มหรือแม้กระทั่งชอบนุ่มแต่ว่า เรียกว่าไงเดี๋ยวขาแรงแล้วก็แบบชอบถีบเร็วๆมันๆเนี่ย มันจะเจออาการยุบตัวก่อนครับ มันอาจจะนุ่มจนเกินไปครับ มันนุ่มนิดหนึ่งเนาะก่อนที่จะดีดออกไปอะครับ มันเลยอาจจะทำให้มีจังหวะสูญเสียแรงนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชินรองเท้านุ่มๆอ่ะจะรู้สึกว่าอาจจะจับจังหวะผิดต้องปรับตัวใหม่นิดนึง แต่ผมว่าสำหรับผมผมโอเคนะ ยกเว้นแบบ คือโอเคหมายความว่าวิ่งใน pace ของเราเองอ่ะ pace 6.5 pace ไม่เกิน 7 อย่างเงี้ย หรือว่า 7 นิดๆก็ได้อ่ะมันโอเคครับ แต่ถ้าวิ่งเร็วมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าผมต้องการที่จะทำความเร็วทำ PB pace PB ที่ระยะ 5K 10K เนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องการรองเท้าที่ firm กว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อให้ผมรู้สึกว่าไม่เสียแรงจนเกินไปนะแต่ว่าข้อดีก็อีกอย่างหนึ่งถึงแม้มันจะนุ่มและบางนะแต่ผมไม่เจออาการสะท้านนะ 10K ก็ไม่เจอคือคนอาจจะมองว่าน้อยวิ่งน้อยไปหรือเปล่ามันก็ไม่เจอนะครับแต่ว่าอย่างใน Metaspeed 8 Paris เนี่ย 10K ก็เจอแล้ว Sky Paris เนี่ย 756K เนี่ยผมว่าผมเจออาการสะท้านเจอแผ่นแล้วแต่คู่นี้ไม่เจอนะครับเพราะนั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบความ firm ความแน่นนะครับเพราะว่าคู่นี้มันจะนุ่มและยุบไปนิดหนึ่งนั่นเองนะสรุปส่งท้ายสั้นๆอีกนิดนึงแล้วกันนะครับรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครเหมาะกับนักวิ่งที่อาจจะ มีประสบการณ์มาแล้วนะครับที่ชอบการวิ่งแล้วก็ เริ่มต้นที่วิ่งมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะแล้วต้องการได้รองเท้าแข่ง นะผมย้ำว่ามันเป็นรองเท้าแข่งที่ ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งได้อารมณ์ที่แตกต่างครับได้อารมณ์ที่ไม่เหมือนรองเท้า Racing Shoe Super Shoe ทั่วๆไปที่จะหนานุ่มจะหนาแน่นอะไรก็ตามนะคู่นี้คือบางนุ่ม <laughs> ปกติเราอาจจะชินกับบางแน่นบาง firm บาง firm แน่นเอ้ยงงแล้วบางแล้วแน่นบางแล้ว firm ใช่ไหมครับแต่คู่นี้คือบางและนุ่มนุ่มและเด้งด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกใหม่ เป็น feeling ใหม่ที่ผมว่าผมยังไม่เคยเจอแบบนี้นะยังไม่เคยลองรองเท้าที่ feel แบบนี้กำลังนึกอยู่ว่ามีอะไรที่ให้ feeling คล้ายๆเนี่ยยังนึกไม่ค่อยออกนะเพราะว่ามันทั้งบางแล้วก็แน่นด้วยแล้วก็บางแล้วก็นุ่มด้วยแล้วเป็นความบางที่ไม่เจอพื้นอ่ะ มันเลยเป็น รองเท้า racing shoes ที่ผม ไม่เคยเจอมาก่อนซึ่งถ้าใครอยากจะสัมผัสความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะเหมาะครับ มือใหม่ เหมาะไหมถ้ามือใหม่มีเงิน มีกำลังพอนะครับหรือว่ามีเงินสัก 5,000 6,000 และอยากได้มือสองที่แบบเหมือนมือหนึ่งเนี่ยก็เหมาะสมครับ <laughs> ขายของอีกแล้วกูก็เหมาะสมที่จะลองนะครับเพราะว่า feeling มันวิ่งง่ายครับมันเป็นรองเท้าที่วิ่งง่ายไม่ได้แบบว่าต้องเค้นต้องคันเพราะว่ามันนุ่มนำผมเลยแนะนำว่ามือใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้ชินกับรองเท้าที่ความสูงๆเยอะๆที่ดีดเด้งดูดุดันดูดันมากๆเนี่ยคู่นี้ผมว่าน่าสนใจนะผมอาจจะคิดต่างหลายๆท่านอาจจะบอกว่ามือใหม่ไม่เหมาะหรือเปล่าแต่ผมจะบอกว่าสำหรับ sc pacer v2 เนี่ยมือใหม่ใช้ได้ครับมือใหม่ผมว่าเอาอยู่นะเพราะว่ามันนุ่มเบาสบายแล้วก็วิ่งง่ายนั่นเองนะครับ ไม่เหมาะกับใครไม่เหมาะกับขาแรงที่ชอบความกลิ้งความดิบความมันความ ตบปังตบปัง ผลักไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันไม่ใช่รองเท้าที่กลิ้งกระดกแล้วก็ซิ่งซิ่งขนาดนั้นมันเป็นรองเท้าที่แบบนุ่มเด้งกดเด้งกดเด้งอย่างเงี้ย ผมเลยมองว่าถ้าใครที่ไม่ชอบความนุ่มหรือคนที่เขาเรียกว่าอะไรเสพติดความ firm ความแน่นเนี่ยต้องข้ามคู่นี้ไปครับเพราะว่าผมว่าคู่นี้ถ้าคุณชอบความนุ่มความ firm ถ้าคุณชอบแน่น firm นะคู่นี้จะยุบเกินไปแน่นอนนั่นเองนะครับก็ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ โคตรสุดอีกคู่หนึ่งของปีนี้นะสำหรับผมก็คือมันเป็นรองเท้าที่ ไม่เหมือนใคร เป็นรองเท้าที่แตกต่างครับ เป็นรองเท้าที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ายังหาได้นะครับ ก็ลองดู ผมว่าน่าสนใจสำหรับ New Balance Sc Pacer V2 คู่นี้นะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็กระซิบมาในเพจ Facebook ได้นะ สำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็ฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ เข้าไปพูดคุยในนั้นกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ